โรงเรียนวัดหนองตางู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 2 หมู่ 1 ตำบลหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ภายใต้การบริหารงานโดยท่านว่าที่ร้อยตรีธีรพลเพชรพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองตางู นางสาวจุฑาพรสิทธิพรหม รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองตางู เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนทั้งสิ้น 383 คน ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น 26 คน โรงเรียนวัดหนองตางูได้เป็นโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา PBL และ PLC โดยกำหนดวิถีใหม่ วิถีหนองตางู ปฏิบัติสถานที่ ดูแลสภาพแวดล้อมในโรงเรียนและห้องเรียน เพื่อเพิ่มคุณค่าในตนเอง และแสดงออกถึงการเคารพต่อสถานที่ ปลูกจิตสำนึกการรับผิดชอบต่อคนอื่นและส่วนรวม พี่ๆและครูทุกระดับชั้นจะมาพร้อมกันที่หน้าเสาธงทำกิจกรรมเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีความหมาย เพื่อความเคารพและนอบน้อมต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเตรียมความพร้อมพรั่งทั้งกายใจในการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ทำกิจกรรมต่างๆ อย่างมีความหมาย กิจกรรมจิตศึกษา เช่นกิจกรรมกำกับสติ กิจกรรมมุมมองความคิด และการเล่าเรื่องประสบการณ์ กิจกรรมโยคะ เพื่อพัฒนาปัญญาภายใน ชุบชีวิตวิญญาณ ให้ตื่นด้วยการฝึกสติใคร่ครวญ ให้ได้การรู้ตัว รู้อารมณ์ เห็นคุณค่าของสรรพสิ่ง ได้น้อมนำสิ่งที่ดีเข้าไปสู่จิตใต้สำนึก
ค่อยๆเปิดตา ช้า ไข่มุกทำได้ไหมคะ ค่อยๆเดินตามช้าๆ
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning การเรียนในรายวิชาหลัก คณิตศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ เป็นวิชาพื้นฐานทางวิชาการ เพื่อนำความรู้ความเข้าใจในรายวิชาพื้นฐานไปเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่สูงขึ้น Body Scan เตรียมความพร้อมในการเรียนในช่วงบ่าย การเรียนรู้บูรณาการรูปแบบ PBL เป็นการเรียนรู้ผสมผสานของแต่ละวิชา จะทำให้เกิดการเชื่อมโยงของผู้เรียน เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย และสอดคล้องกับการใช้จริง เสริมสร้างทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตระหนักในตน ร่วมกันทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมาตลอดทั้งวัน และมอบหมายงาน เตรียมงานของวันถัดไป ปฏิบัติดูแลสถานที่ บริเวณห้องเรียนและสภาพแวดล้อมรอบห้องเรียน คณะครูร่วมกัน PLC แก้ไขปัญหาของแต่ละวัน และวางแผนของวันถัดไป การดำเนินงานโครงการ TSQP โรงเรียนวัดหนองตางู จัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และเครือข่ายผู้ปกครอง ให้มีความเข้าใจในการเข้าโครงการของ TSQP ประชุมผู้ปกครองเพื่อให้ผู้ปกครองได้รับทราบ การนำนวัตกรรม จิตศึกษา PBL และ AL มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยนเรศวร จัดอบรมหลักสูตร True Leader ให้กับผู้บริหารและครูแกนนำ ณ โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา จังหวัดบุรีรัมย์ ศึกษาดูงาน ณ โรงเรียนบ้านหนองกุลา จังหวัดพิษณุโลก นำโดยโค้ชพื้นที่ ผู้บริหาร และครูแกนนำ ภาพกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ PBL ภาพกิจกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning กิจกรรมโอเพ่นเฮาส์ มีการลงพื้นที่ของโค้ชพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อให้คำแนะนำและช่วยเหลือเป็นระยะระยะ